I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes in.
สวัสดีครับพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับทีเด็ด4คู่เน้นๆอีกเช่นเคยนะครับรอชมได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวขอย้อนไปที่เมื่อวานนะครับที่ให้ไป4คู่นะครับผม ก็คู่แรกนะครับต่อไอเซนอลนะปืนใหญ่นะครับไอปืนใหญ่ก็ชนะนอริชซิตี้ไปถึง5ลูกนะครับผมส่วนด้านคู่ที่2เนี่ย ต่อแมนซีนะครับแมนซีก็ชนะเลสเตอร์กับซิตี้ไป6-3นะครับผมแล้วก็คู่ที่3เนี่ยต่อสเปอร์ชูชัยนะครับไก่เดือยทองก็เอาชนะคริสตัลพาเลซไปถึง3-0นะครับ แต่ปรากฏว่าเวสต์แฮมนะครับตายทั้งโลกครับเวสต์แฮมแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับไป2-3นะครับแบบงงมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาดูครับ4คู่เน้นๆนะครับจะเป็นทางด้านของคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับผมนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยนิวคาสเซิลนี่ชนะ1เสมอ1แพ้3นัด นัดล่าสุดก็แพ้กับแมนซิตี้ไปถึง0-4นะครับส่วนทางด้านของแมนยูเนี่ย ชนะ3เสมอ2นะครับนัดล่าสุดก็ชนะนอริชไป1-0นะครับผม แมนยูวันนี้ก็น่าจะบุกเอาชนะได้สบายๆนะครับแม้ว่าจะขาดแมตช์ฟิตเนสไปร่วมๆ2สัปดาห์เนี่ยแต่ว่าศักยภาพของขุมกำลังและสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สมบูรณ์แบบแทบทุกรายนะครับ เรียกว่าวางหมากจัดทัพกันเต็มสูบนะครับผมแถมผลงานตลอดช่วงหลังตั้งแต่รับรังนิกมาคุมเนี่ย ก็ทีมก็เริ่มมีทรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางไร้พ่ายเป็นแมตช์ที่6ติดต่อกันทุกรายการนะครับ ส่วนทางกับทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยที่นอกจากจะประสบปัญหาผู้เล่น บาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนกันเพียบแล้วเนี่ยฟอร์ม3เกมท้ายในลีกก็ปลาชัยรวดนะครับแล้วก็โดนยิงไปร่วมๆ11ลูกเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าการเผชิญหน้ากับบอลที่ระบบเข้มต่อเนื่องเนี่ย มีโอกาสสูงที่จะไม่รอดพ้นความพ่ายแพ้คาบ้านตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกมนี้ผมแนะนำให้ ต่อแมนยูรอรับซับลุย ก็คู่ที่2กระโดดไปที่แชมเปี้ยนชิพนะครับผม ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับผม ก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดของดาร์บี้นี่ชนะไป2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็ชนะแบ็คพูลมา1-0นะครับส่วนทางหน้าของเวสต์บรอมวิชเนี่ยชนะ2เสมอ3ครับนัดล่าสุดก็เสมอกับบาร์ลี่มา0-0นะครับผม เรียกได้ว่าดาร์บี้นี่สถานการณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งผลงานที่หนักไปทางเสมอแล้วก็แพ้นะครับ รวมถึงสภาพทีมซึ่งเจ็บและติดโควิด -19 กันเพียบเลยนะครับ ช่วงนี้ โควิด -19 เริ่มกลับมาระบาดที่อังกฤษอีกครั้งแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของเวสต์บรอมวิชเนี่ยมาตรฐานก็ยังคงเส้นคงวานะครับ หลังจากไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 5 นัดนะครับ อีกทั้งขุมกำลังเนี่ย ก็พร้อมหน้าพร้อมตากว่าเจ้าบ้านนะครับ นอกจากนั้นความมุ่งมั่น ของแกะเขาเหล็กเนี่ยน่าจะเหลือไม่มากแล้วนะครับ เนื่องจากสถานะลังบวยนะครับ แถมคะแนนเนี่ยตามโซนบอลไปถึง 11 แต้มนะครับ ภาพรวมจึงดูเป็นรองดาร์บี้มากพอสมควรนะครับ ดังนั้น เวสต์บรอมวิชเนี่ย ที่อยู่ในข่ายลุ้นแชมป์น่าจะฟอร์มแจ่มกว่านะครับ เกมนี้ผมให้วางเวสต์บรอมวิชนะครับลุย ก็คู่ที่ 3 นะครับ ไปทางด้านแชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนะครับ ควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับผม บอร์นมัธนี่ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ชนะไป ไม่ชนะใครนะครับ 5 นัดหลังสุด เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับมิลสโบไป 0-1 นะครับ ส่วนทางด้านควีนปาร์คเรนเจอร์เนี่ยก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับสโต๊กไป 0-2 นะครับผม บอร์นมัธนี่เรียกได้ว่าฟอร์มตกยาวนะครับ หลังสะกดชัยนอกบ้านมาเจอ 4 นัดติดครับหนึ่งในนั้นนี่ยกพลโดนดาร์บี้ทีมบ๊วยเนี่ยอัดกลับมา 2-3 อีกด้วยนะครับ ในขณะที่ควีนปาร์คเรนเจอร์เนี่ยเก็บชัยในรังถึง 5 จาก 7 หนหลังนะครับ แล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ความมั่นใจนี่น่าจะเหนือกว่าบอร์นมัธพอสมควรนะครับ อีกทั้งเจ้าถิ่นเนี่ยก็มีลุ้น top four แบบเต็มตัวนะครับ อีก ก็ยัง คงเล่นในถิ่นด้วยความต่อเนื่องความฮึกเหิม แน่นอนนะครับ นอกจากนั้น 5 นัดหลังที่บอร์นมัธมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ปรากฏว่าสะกดชัยเจอได้แค่นัดเดียวนะครับ ดังนั้นนะพอมองภาพรวมนี่ควีนปาร์คเรนเจอร์นี่ข่มกว่าได้เยอะนะครับ ราคาปอนะครับขอวางบอลรอง เชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างน้อยมี 1 แต้มนะครับ นัดนี้วางควีนปาร์คเรนเจอร์ลุย ก็คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ 4 นะครับ ไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ คอนยาสปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิกตัสนะครับผม คอนยาสปอร์นี่ 5 นัดหลังสุดนี่ชนะไปถึง 4 นะครับ เสมอ 1 ครับ นัดล่าสุดก็ชนะฮาตายสปอร์ไป 3-1 นะครับผม แล้วก็เบซิกตัสนี่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็ชนะกอสเตเป้ 2-1 นะครับผม เรียกได้ว่าเจ้าถิ่นคอนยาสปอร์นี่เขาเรียกได้ว่า อะไรเครื่องกำลังแรงนะครับ แล้วก็ทำแต้มไล่จี้จ่าฝูงอย่างแทรบซอนสปอร์อย่างไม่ลดละนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ฟอร์มการเล่นในลีกจึงซิลชัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยการชนะ 7 จาก 9 เกมลีกท้ายนะครับ แล้วก็ยิงไปรวมๆ 19 ประตูเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าชื่อชั้นของทีมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าได้ติดตามผลงานกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า คอนยาสปอร์เนี่ยมีเกมรุกที่อันตรายไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สอดคล้องกับทีมเยือนอย่างเบซิกตัสเนี่ยยักษ์ใหญ่นะครับที่ปัจจุบันอยู่อันดับ 7 ในตาราง ซึ่งถือว่าปิดฟอร์มอย่างแรงนะครับผมแถมประตูได้เสียก็แค่ บวกแค่ 3 เท่านั้นนะครับ แม้ผลงานช่วงที่ผ่านมาหลังเปลี่ยนโค้ชจะดูดีขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่าสภาพทีมและความมั่นใจที่เป็นรองกว่าแบบนี้ ผมก็ยังยกให้เจ้าบ้านมีโอกาสเปิดรังเชือดนิ่นกินเต็มมากกว่านะครับ นั่นเพราะว่าเบซิกตัสเนี่ยมาพร้อมกับสถิติไร้ชัย 6 เกมเยือนท้ายในลีกนะครับ และปาชัยไปถึง 4 หนอีก ครั้งนะครับผม เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆเนี่ยแนะนำให้ถือหางเจ้าถิ่นสบายใจสุดนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงวางคอนยาสปอร์รวย ก็ 4 คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับผมก็ เป็นการวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจจะตามก็ได้หรือจะสวนก็ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่ slps30 นะครับ หรือว่ากดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันพรุ่งนี้วันที่ 28 นะครับ สวัสดีครับ รวย